เป็นเหล็กกันนั่นแหละคือว่าใส่ฝึกงานเนาะไปค่ารถเครื่อง
เหตุคนร้ายนะครับใช้อาวุธปืนยิง แม่ค้าที่มารับซื้อน้ำยางรวมทั้งผู้ที่มาขายน้ำยางนะเป็นผู้หญิงสามคนเสียชีวิตเมื่อวันที่เจ็ดนะครับในพื้นที่นะครับ ได้เข้าไปตรวจค้นนะครับครั้งแรกนั้นนะเจ้าของบ้านไม่ยินยอมให้ค้นนะครับต่อมานะครับทางปลัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไว้แล้วเนี่ยออกมาดูแลนะครับรวมทั้งการเชิญไม่ปล่อยค้างไว้นะครับอันนี้ก็เป็นระเบียบใหม่ที่เราออกมาดูโดยทางผมเนี่ยจะมอบหมายทางปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่หรือว่าศาลอาจจะใช้ดุลพินิจในการให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันแถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับ เอ่อเรียนรายละเอียด
เจอเนี่ย เป็นในเจอในป่าหรือว่าเจอในบ้าน
นะปกติเดิมเนี่ยจะได้แสนเดียวแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่มเป็นห้าแสนเท่ากันไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือเป็นราชการ ระเบิดที่ลีการ์เด้นก็ออกหมายจับกันแล้วใช่ไหมครับท่านผู้บังคับการ
ครับหมู่บ้านที่สะบ้าย้อยครับ บ้านที่หมู่สี่ ตำบลจะแหนครับ
บ้านหมู่มั่นใจว่าจะสามารถออกหมายจับหรือติดตามตัวคนร้ายได้ในเร็ววัน คนหนึ่งนะครับได้รับค่าตอบแทนตามระเบียบของทางราชการเนี่ยคนละประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคทันตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนนั้นขอให้บอกความจริงนะครับเพราะว่านี่เป็นระเบียบด้วยนะครับ กำนันก็ต้องคุมผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้านว่าได้รับเงินเดือนหลวงใช้ระเบียบเดียวกันครับ
อย่างนี้ท่าน คือครอบครัวละหกพัน
บิดา นายดามาพงศ์ฝายทอง นายสงกรานต์ฝายทอง เงินทั้งหมดนี่รวมแล้วห้าแสนบาทนะครับชีวิตจะเป็นใครอ่ะแม่แม่แม่ของหนูเหรอแล้วพ่อหนูนามสกุลณสงขลาอ๋อโอเคอันนี้ในกล่องพ่อนะสองแสนห้าเอาอันนี้ของลูกอีกสองแสนห้านะแล้วแล้วเรียนหนังสืออะไรอยู่ เหรอ
ในนามของกระทรวง
กระทรวงนี่
ครอบครัวครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมครับ
ให้กับบุตรนะหกพันบาทใช่ไหม
หกพันบาทครับ
หกพันบาทนะ
กระทรวง
ที่ที่ว่าเพิ่งคลอด
แล้วเด็ก เด็กหญิงภาวริน นี่หมดเลยนะเอา
เด็กหญิงนวรัตน์สแลมัน
เอา แล้ว แต่ต้องไปแบ่งกัน ให้ชัดเจนนะอย่าให้ทะเลาะกันนะเพราะผมเคยเป็นไม่ไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆครับ
ไม่ต้อง
ไปเลย
ขึ้นแล้วอนุบาลสอง
ก็อย่างแรกนะครับก็ผลกระทบกับ ลูกๆแกนะครับลูกๆแกก็คืออย่างน้อยเนี่ยคนนี้แกตั้งความหวังไว้ นะครับหลายอย่างแล้วก็ ก่อนนอนเนี่ย นะครับกับลูกสาวแกจะสอนทุกอย่างนะครับตั้งแต่ร้องเพลงนะครับก่อนจะนอนเนี่ย นะครับร้องเพลงเล่านิทานนะครับถ้าไม่ถ้าแกไม่อยู่เนี่ยก็ คงไม่มีใครนะครับคงไม่มีใครเพราะว่าแม่ก็ คง ความรู้ที่เป็นครูนะครับที่จะสอนเหล็กแล้วก็เป็นลูกแกเองเนี่ยแกก็สอนได้ได้ดีนะครับได้ดี นะครับ ก็ กับน้องฟ้านะครับกับน้องฟ้าเนี่ยก็ แกพร้อมที่จะไปทำงานนะครับเพราะว่าแก ให้นมผงแล้วนะครับให้นมผงแล้วเพราะว่าเหลือไม่กี่วันเนี่ยแกก็จะกลับไปทำงานจากที่ลาคลอดนั่นนะครับ นะครับครบจะครบสามเดือนไม่กี่วันแล้ว ท่านทำเนี่ยบางทีท่านท่านได้ได้ ได้จุดมุ่งหมายแต่คนที่ลำบากเนี่ยนะครับเหมือนเด็กๆเนี่ยนะครับเขา ลำบากอ่าการที่จะอยู่นะครับการที่จะอยู่เนี่ย คือลำบากแน่นอนนะครับขาดแม่ขาดพ่อเนี่ยนะครับทุกๆคนเหมือนกันนะครับก็อยากให้หยุดครับอยากให้หยุด พอสักที ครับผมคนสูญเสียมาเยอะแล้วครับ
ใช้รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อ และหมายเลขทะเบียนจำนวนหนึ่งคัน เป็นยานพาหนะใช้อาวุธปืนไม่ทราบ ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาไม่มีอาวุธ ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่
Ke apa ni kesiahan kebinasaan kepada uh, panggil kata umum gitu tu, dia panggil setengah daripada benda uh, kekeruhan benar lah dari segi orang panggil tengok kita ahli-ahli agama tu.
อันนี้แบบว่าให้สอดส่องดูแลในการผู้ที่กระทำผิด แบบว่าให้ชี้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่
ในฐานะเป็นประธานกลุ่มแม่บ้าน ก็ขอวิงวอนคนที่ทำผิด กระทำแบบนี้ขอให้หยุดเถอะค่ะ เพราะกฎหมายของอิสลามก็ไม่ไม่อยากให้ทำเพราะเป็น ทารุณมาก เพราะผู้หญิงก็เป็นประเภทแม่ของเรา เราก็อยากจะทำมาหากินแบบสบายๆไม่อยากให้มีเหตุการณ์ร้ายๆเพราะเราก็ต้องดูแลลูก หวาดกลัวค่ะลำบาก ทุกครั้งก็ไปตัดยางตีสามแต่ตอนนี้ก็ไปตอนเช้าก็ไม่ทันกับเวลา มัน ไม่ทันกับเวลาที่เราทำมาหากิน คนอยากจะบอกกับคนที่ทำขอให้หยุดเถอะ เพราะกฎหมายของอิสลามก็ ไม่อยากให้ทำความรุนแรงแบบนี้และสงสารก็คิดว่า เมียของเรา ก็ถ้าถูกกระทำแบบนี้ก็จะรู้สึกยังไงกับตัวเองที่ทำมา แล้วใครล่ะที่จะได้ดูลูกดูลูกของเราต่อไป